สวัสดีสวีดัสครับพี่น้องครับ มาฮอดแล้วสวัสดีครับพระเอกเบียร์สวัสดีคุณแม่
ว่าท่านได้อาบน้ำอยู่
แม่แอครับแม่แออันนี้ลูกสาวแม่แอครับ
หวัดดีนะลูกหวัดดีกล้อง
น้องอะไรนะ
ไม่ยังไม่ได้อาบน้ำ
น้องอะไรนะ
แพ้จ้า
มาเขามากินข้าวพี่หลังหัวน้ำพาไปมือแรง
ฮะ น้องเพน้องเพลูกสาวแม่เอ วันนี้เพิ่นให้ไว้มาหาที่บ้านถ้าไม่มาไม่ได้เพิ่นสิมาให้มาลัยว่าซั่นเพิ่นว่าเบิ่งที่มาลัยเพิ่นเฮ็ดไว้พี่น้องเอ้ย
เอาย้ำไปเอาย้ำมา
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมาลัยมาลัยหนักแฮงเสร็จแล้วดีโด
ดีโลไปโล
อาบน้ำแล้วไป
เดี๋ยวนะ
ย้ำย้ำก่อนมา
น้ำพัฒนาเพิ่นว่าเป็นหยังดอก
คุยโทรศัพท์
งามคือเก่าคนงาม อันนี้แม่เอนะครับนะแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับท่านที่ไม่เคยเห็นแม่แอนี่คือแม่แอ
น้ำบ่ท่าน
แม่ฮักของลูกๆหมอลำเพชรลำเพลินเรา นะครับ มื่อนี้เพิ่นซื้อตำบักฮุ้งซื้อซีนมาให้จานร้อยซอยจูพร้อม
เขา
นี่ครับจานร้อยก็ได้ซอยจูน้ำ แล้วก็ เฮ็ดเจียวฮ้อนเต็มหม้อนะครับซอตากะโทษว่าพอดีพี่น้องครับอืมใช่ล่ะซอตา เฮ้ย กำลังงานถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
นี่แต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงบ่เห็นหน้าจักเทีย วันนี้มาบุกบ้านแม่แอครับพี่น้อง
จะเข้าก่อน
ซอตาโทรมาเดี๋ยว นี่ให้ดูพี่น้องดูมาลัยก่อนมาลัยมาลัยแม่แม่เอนะครับมาลัยอย่างหนักเลยนะครับอันนี้ซอตาครับสวัสดีครับพี่น้องนี่ครับซอตาเอ้าไปใส่ล่ะ
กินบ่ เดี๋ยวแย่ว่าสิมีของเดี๋ยวอยู่ดอกว่าสิฝากให้อยู่ดอกว่าซั่น
นี่ครับซอตาครับ
สาธุขอบคุณครับว่าซั่น
ซอตาโทรมาพอดีเลยนะครับวันนี้ มาบุกบ้านแม่แอเซินแซบเซินแซบประสันมามาซอตามา ครับผม โอเคครับพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ จ้าจ้าโอเคครับขอบคุณครับ หักเพียงหักเพียงหักเพียง ซอตะบายบายโอเคนะครับ พี่ครับแม่เอเราว่ากันบ่เขามาสิบ่ได้มาไล่หนักแล้วว่า มาไล่หนักจากแม่เอ ธรรมดาที่ไหนล่ะ หนักบักคักพี่อีกถุงหนึ่ง <laughs> ขันผู้ใดบ่มาบ่ได้มาไล่บ่ได้ก็เลยได้เข้ามา มาดีโด แล้วไป ใส่ละผู้สิกินน้ำมาเด้อมาเด้อ มาสาวๆอ่ะขออนุญาตตั้งกล้องวันนี้ละ
เจียวเสียบ
เจียวไผ่ เจียวไผ่ล่ะว้ายมาธรรมดาละเจียวไผ่ซอยจุ เจียวหอนซอยจุเอาขึ้นยับไปพุ่นบัดนี้คือบ่ยับเขามาหาศาสตร์คนเอาคนนั่งศาสตร์ก่อน ใส่ละผู้สิเฮ็ดให้กินมาเด้อ
สวัสดี
เอาเดือดอีกแล้วน้ำเดือดอีกแล้ว ปูสาดไว้ยังนี่เพราะว่าปูก็ได้สาดนี่เนาะ ก็กันมันเฮียคือว่าหรอวะ มาพี่น้องครับเดี๋ยวให้เบิ่งอาหารก่อนบัดนี้มีหยังแน่นะครับ ปาดมาเบิ่งอาหารบัดนี้พี่น้องครับมาดีโดมา นี่ครับพี่น้องครับเบิ่งอาหารดูมีอะไรบ้างนะครับ คุณแม่ ผู้ใดละเฮ็ดอันเจียวฮ้อนน่ะมาเฮ็ดเด้อนี่เด้อเลี้ยวแล้วเด้อนี่ ตับบักฮุงซอยจุเอาพระเอกเบลจิ้มดูซิน้ำจิ้มจานร้อยเฮ็ดเองในน้ำจิ้มนี่ ป้าบเข้าให้ นี่ไงแจ่วฮ้อนมาแล้วขออนุญาต ปื๊ดพุ่นอ่ะ เต็มหม้อเลยจะได้สิกินเหลือบัดนี่ <laughs> มีตำบักฮุงครับพี่น้องครับเมนูวันนี้นะครับจากแม่แอ ตำบักฮุงไก่ย่าง นะครับไก่ย่างโน่นสะอาดครับเป็นเขาสวนกวางครับพี่น้องใกล้ๆกัน แล้วก็ซอยจุ แล้วก็แจ่วฮ้อนนี่กำลังเอาเสียดลงครับพี่น้องกูนะบืดเถอะ
มันเป็นแบบนี้
นะครับ
กินเนื้อมันสิอืด
แจ่วฮ้อนสูตรใครไม่รู้นะนะครับแต่ว่าน้องแพรเป็นคนทำ ไม่ได้เนาะ
แม่นพอผู้คนบอกทางก็ว่าเออ มันจะแพ้อันบ่ได้
แจ่วฮ้อนน้องแพร เนี่ย เต็มหมอเอเล่เลยอืมเอามา มานั่งตุ้มร่วมกันกินข้าวบัดนี้พี่น้องครับมาเด้อครับเด้อ พร้อมไปบัดนี้ได้เวลากินแล้วพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับเด้อมื้อนี้มาบุกบ้านแม่แอขออนุญาตบาดค่ำอีแม่นะครับลูกหลานมาเยี่ยมมายาม เพิ่นคุ้มให้มา คันบ่มาเพิ่นสิบ่ให้มาไล่หนักว่าซั่นว่าเบิ่งที่เรามาไล่หนักหอยมันต้นดูมัน
นี่ล่ะก็อยาก อยากให้มาหากันเนาะ กินซ้ำใดก็กินพอยังมา
แต่น้องแพรมาเด้อมาเด้อ เอาครบทีมแล้วพี่น้องบาดนี้อาหารการกินเฮาก็เต็ม ถาดเต็มจานเต็มยังก็คือว่ามีสิมี เอฟ ซี มาอีกอยู่เป็น เอฟ ซี ไปเลี้ยงงัวอยู่
มีอยู่ มีอยู่น้อย
บ่แม่
อ่ะแม่
อีแม่เราว่า เอฟ ซี ไปเลี้ยงงัวอยู่
เรียกว่า
มาน้องแพรมามากินข้าว
น้อยเขามาหนีข้าวน้อย พี่น้อยก็นั่นยานเขาบวนมัน
ว่างหันออกมาจากหนองค่ายพี่น้องนะครับพระเอกดีโดพระเอกเบลนอนหลับมานำทางจานร้อยก็ขับรถมาก็หลับคือกันแต่ว่ามามาตื่นตอนพระเอกเบล อันนอนโกน มาหนึ่งก็เลยตื่นเลย
โอ้ยโว้เป็นไรเดือดหัวเลยบ่เนี่ยรับยังไงเนาะก็รับฮอดพี่แล้ว
เอ้าขับรถมาก็ตั้ง
โชคดีโพดแล้วเว้ย ตั้งนาฬิกาปลุก
เอาจี พี เอสไหม
ตั้งนาฬิกาปลุกไว้บอกเป็นระยะระยะเด้
จีพีเอส จี พี เอส มันพามา
โอ้ยมาหอดเร็วคักอยู่แม่
บอกว่าไปบ้านแม่แอมันพามาเลยอย่างเสียไหม
แม่คิดว่าสี่โมงห้าโมงเนาะก็สิมาหอดเนาะ
สี่โมงห้าโมงเช้าเนี่ย
อืม
โมเมนตีแม่
ก็ยังว่ามาหอดคักโพด
อืม มันประมาณ เก้าสิบโลได้แต่หันมานี่ เก้าสิบโลนี่คือน้ำหนักของพระเอกเบลครับพี่น้องครับอืม
ปัญหามาไล่อันหนักๆไปไว้ให้เสียออกอยู่
ว้ายหนักๆเสียออก
นั่งนั่งนี่
แต่ว่า
พวกกล้วยนะแม่
แต่ว่ามื้อแรกนี่เรียนอยู่ใกล้ๆบ้านแม่แอเพิ่นก็เลยว่าสิเอามาไล่ไปมอบให้นะเพิ่นว่าสิหามาไล่หนักๆให้เสียออกอืมรวมไปถึง อ่าทีมงานสุขุสุคนนั่นล่ะมาไล่หนักๆบ่ซั่นจักสิแม่นหยังแน่ล่ะอืมเอาแต่เบิ่งกันเอา อืมฝากได้ไปน้องเด้อฝากปลาแห้งกับขนมนะ
ยังขายของเสย
ตายบอกเลย
ขายของเฉย
เฮ็ดจังได๋มันยังเต็มรถอยู่เนาะ ขนมก็ยังอยู่ประมาณโหลกว่าๆปลาแห้งก็ยังอยู่ประมาณ อ่าโหลครึ่ง
บ่ต้องแต่งตัวตลกออกเอาลงมาขายให้ เอฟ ซี เนี่ยมัน
แต่งตัวตลกแล้วลงมาก็รอขายบ่แม่
หมอลำเห็น รอขาย
โอ้ยมันบ่คือปานใด
มันสิแปลกไปอีกอย่างหนึ่งเด้
แอนเห็นตั้งแต่แอนนี่หรอกมันขายอย่างก็ขาย สมงัวขาย
อืม
อันนี้อ่ะ
ว่าบังคับขายบังคับซื้อ
บังคับซื้อดิอันนี้คือเบลเว้าเด้อครับเด้อผมบ่ได้เว้าเด้อนะครับกันผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วครับให้เบลเคลียร์กับแอดดีเลยนะครับเออ เอาผู้เฮ็ดแจ่วฮ้อนเนี่ยคือบ่มากินมัน โอ้ยผู้เฮ็ดแจ่วฮ้อนย่างรออยู่พี่น้อง
กินเขาอันจะกินน้ำใดบ่กินน้ำใดลูกบ้าน
วันนี้ก็ต้องขอบคุณแม่แอนะครับอบอุ่นหลายนะครับเพิ่นอยากให้มาตั้งแต่งานก่อนแล้วนะแม่เนาะ
ไปหลายงานแล้ว
แต่หลายงานแล้ว
มาเล่นมาหยังไปหั่นแหล้
ว่า
ว
คันมาลำทั้งปีแวมาบ้านแม่ได้เด้อว่าซั่นเมื่องวดก่อนก็บ่ได้แวเพราะว่ามันเมื่อยขับรถไกลก็เลยได้ว่าเข้าบ้าน
วันที่สิบสามห่างจากนี้ไปบ่หลายโลหรอก
สิบสามเดือนได้แม่
เรียนหนานี่นะ สิบแปดกับบ้านแม่นพมาศกับบ่
สิบสามเมษา
สิบสามมันมีอีกสองงานเด้วันที่สิบสามออกไปนี่บ่ไกลดอ้ก
โอ บ่ไกลบ่ไกล
กลับมานอนอยู่นี่เราก็ค่อยไป
มาเลยครับ
สวัสดีกล้อง
มามาครับมามามา
น้ำข้าวอาบ
บ่เป็นหยังดอกว่าหันกระท้ายแล้วอืมรอบแรกรอบสอง
อาบไปแล้วมากินเข้าไปข้างในแล้ว
ลูกสาวแม่เอนะครับอืมหนาคือกันบ่พี่น้องว่าแม่กับลูกหนาคือกันคือกันตัว
สวยกว่า
นะ เอ้ายาโทรมาว่าซั่นนะ
แม่หวัดดีค่ะ
มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับบัดนี้ตุ่มห่มกินข้าวบ้านแม่แอครับบรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นหลังจากที่เฮาล่ำอยู่
ไปบอกว่าแม่ค่าแขก
หนองคายเมื่อคืนก็เลยมื้อนี้ สิมาล่ำอยู่กลุ่มบ่ว่าซึ่งคุณแม่แอเนี่ยอยู่โน่นสะอาดนะครับบ่ไกล
วันที่สิบสามก็แวะเขามากินข้าวกันสิได้เตรียมไว้แล้วก็นี่มากินข้าวเราค่อยยังว่า
จ้าแม่เอา จังโทรบอกลูกด้วยแม่เด้อ จังโทรบอกอ่าน้องเบลหรือว่าโทรบอกดีโดก็ได้ นะครับ
โทรมาบอกแม่ไว้โลดว่าสิเข้าไปอยู่เด้อแม่มันแม่สิได้ไปเตรียมไว้เพราะว่ามันออกไปจากนี่
จ้า อืม
บ่ไกลดอก
ครับ
บ่พอสิบโลดอก แต่ว่าคันออกขึ้นนี่มันทางดินแดง
ครับ
มันมาจากทางโน้นสารก็ทาง
นี่นะ นี่เบิ่งน้ำมัน
กินกินคำใหญ่กับบ่เป็นหยังดอกบ่ต้องอายดอกกินรสตามสบายเจ้าของนั่นล่ะ
กินเราก็มานอน จะไปอายหยังบ่อายดอกเอาตามสบายสิอิ่มท้องกินเราสิได้นอนพักผ่อน
บ่เป็นพระเอก บ่เป็นพระเอกตัวโตเลยว้ายอายอย่าทายมาตั้งนี่เด้อบ่กินข้าวคำใหญ่คำใหญ่ก็กินรสมันเป็นตาเสียบคือจังเบาเท่านี่
คำใหญ่ก็กินโลด กินคำใหญ่ๆมันค่อยได้ออกคลิปดี
ครับ
เห็นบ่เบาเท่าเราดัง
กินข้าวแล้วก็จะได้พักผ่อนกันอยู่บ้านแม่แอได้ละประมาณจักสี่โมงแลงจัง
สี่โมงห้าโมงอาบน้ำค่อยออกไป
เนาะ เพราะว่าสิดอกแต่เว้นแน่เพราะว่าสิยังว่าที่สิได้ไปไล่สดขายขายไปแห่งกับขนมน้ำมาเลี้ยง ก็ได้ว่าสิออกจากปลายสามครึ่ง
ยายอย่าไปยืนอยู่หันออกมา
สี่โมง ยายมายายมาโอ้สวัสดีครับยายสวัสดีครับขอให้ผมมีความสุขนะยายเออครับ เซลอีเมียใหญ่ มายายมามากินน้ำลูกน้ำเต้าได้นี่แม่เอ้ย
เรากินว่าไรดอก เออเรากินว่าไร
อันแก้วฮ้อนกินบ่ได้บ่แม่
เรากินว่าไรเรากินเขา
กันแก้วฮ้อนกินบ่ได้ก็ตำบักหุ่งก็ได้แม่มา
หนูเรื่องครับโอ้
โอ้ย
มากินข้าวน้ำลูก
สวัสดีครับนี่
เอา
เอฟซี
เอา
เลี้ยงงัวเฮามาแล้วว่าหันเห็นโทรมาว่าหันมามามาเอาคนละคนดิโอ้คนละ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 
บ่แม่นคนละคน แกงหน่อไม้มาฝาก งั้นมานั่งกินน้ำลูกน้ำเต้า
ปาดแกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวก
เอานี่ออกมา
เครื่องผม
เฮ็ดผลเหรอ
เห็ดปวกบ่แม่นครับพี่น้องเห็ดเผิ่งขมครับผม
โอ้แก้มก่อน
อาบน้ำท่านแล้ว
มาครับมาอู้ตุ่มห่วมพี่น้อง
โอ้ยเท่าอันยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่พักกันมาหอดไว้
เอาคืออบอุ่นแต่มื้อนี้เป็นจังได๋คืออบอุ่นแต่
มันหอน
อืมพัดลมก็เปิดสองตัวพุ่น
เอาการคือว่ามา
ปวดพัดลมเปิดสองตัวอยู่วุยๆอยู่พุ่น อืมเอา
ยี่พ่อยี่แสน พอมัน
เป็นจังได๋บ่เนี่ยคือมาลีอยู่ข้างหลังคนเป็นแนวใด
อ๋อแต่มันยังยัง
อันนี้เจ๊เจ๊
เอ๊ะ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 
อีกว่ายังอีกว่ากัน ยกเลิกกันแล้ว
เอาถ้วยมาให้แม่เพ่นหนึ่งเอาอันเอาเกียบมาให้แม่
เอา
เกียบแบบนี้
ยายเรากินเผ็ดบ่ได้บ่ ยายกินเผ็ดบ่ได้บ่ครับ
บัวแล้ว บัวแล้วยำบ่ได้เสียแล้ว
โอ้ครับผม
ตามเอาบ่บักหุ่ง
บัวลูกกินแล้ว
ยายกินเผ็ดบ่ได้ ซอยจูก็ได้ตัวยายเห็นไหม โอ้ เมียเรายิ้ม เสี่ยวผู้เฒ่า
อันยังเอาไปปล่อยแล้วเหรอ
เอาเจ้าคือบ่กิน
เอากินกิน
เอาเบิ่งบรรยากาศนะครับเดี๋ยวขออนุญาตคลิปนี้ก็สิ
เดี๋ยวไอ้แก้มกับเขามา
คลิปนี้สิได้เอาไว้ซับนี้ได้พี่น้องสิได้กินข้าวกินน้ำกันสิได้พักผ่อนมื้อแลงพ่อกัน นะครับกุมเพราะว่าปีบ้านยังก่อน มื้อแลง
จากเรียงว่าบ้านที่ยังเกลือ
บ้านยังมื้อแลงเหรอ
ตอบ
เอาเดี๋ยวจะว่ากันแต่ว่าคลิปนี้สิขออนุญาตเอาซ้ำนี้ก่อนเพราะว่าพี่น้องมาตุ่มโฮม
บ้านป้าเปีย
บ้านยังก่อนครับ
ป้าเปีย
บ้าน บ้านป้าเปื่อย
แม่นบ่เพื่อนเพื่อนบ้านไหนเพื่อน
เบิ่งแม่หญิง
มื้อแรงมื้อแรง
บ้านไหน
แรกมาพักเลย
บ้านท่าเปื่อยเมื่อกี้ขนาดหมอลำยังโมฮู เอฟ ซี เพิ่นฮู้เพิ่นแล้ว
เอายังปิดกล่องพ่อ
อีแม่ก็ฮู้นะครับ เอาเดี๋ยวมื้อแรงจักว่ากันพี่น้องสำหรับตอนนี้ก็ขออนุญาตกินข้าวก็สำหรับพรบ้านแม่แอนะครับวันนี้ขอบคุณแม่แอนะครับที่ให้ลูกๆมา อ่ากินข้าวกินน้ำแล้วก็สิได้นอนพักผ่อนอยู่นี่มื้อแรงก็สิได้พ้อกันอยู่อำเภอกุมภาวะปีกับหมอลำเพชรลำเพลินนะครับฝากติดตาม นะครับคือเก่าคือเดิมพี่น้องเด้อนะครับอ้าวขอบคุณหลายๆครับไปแล้วครับอ้าวบ๊ายบายไปแล้วเด้อ เฮ
ไอ้บายกล้องแม่หญิง
ล ไปแล้วไปแล้วไปไทยก็ไปรถอ่ะไปแล้ว
ยังปิดกล้อง
ไปแล้วบ๊ายบาย
กิน